สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง
ล่าท้าผีนะ
ล่าท้าผีเซินเจิ้นนะครับจากวันนี้วันนั้นที่เรามาล่าท้าผีเป็นไง
ตัดตาม
ไม่ได้นะ วันนี้ต้องใส่หน้ากากมานี่ใส่หน้ากากมานี่
กับกล้องครับผมคือปื๊ดครับผมคือปื๊ด
นี่นะครับ ใส่หน้ากากมา วันนี้มานั่งอยู่ใน
เฮ้ยปิดกล้องครับปิดกล้องปิดกล้อง
ห้องไหนห้องหนึ่งเดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับกลับกล้องก่อนนะครับ
กลับกล้องครับกลับกล้อง
กลับกล้องกลับไงวะเอา
กลับครับกลับกล้อง
มาครับ เช้าวันนี้ นี่ครับ อันแรกไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เราไม่มีอะไรครับ อันที่สองครับ อันนี้ก็น่าเชื่อมกันนะครับ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะ อันนี้มีอุ้ยอันนี้ล็อกนะครับ โอ้ดูทุกคน ประตูนี้ล็อกอ่ะ ดูดิ มันล็อกนะครับ เรามาดูประตูต่อไปนะเฮ้ยมึงอย่ากลัวดิ มานะมาดูประตูต่อไปนะครับ ไอ้เหี้ยผีมาทุกคนผีมาผีมาผีผีผีคนผีผีผีทุกคนผีมาผีมาเฮ้ยแชมป์ช่วยด้วย ทุกคนผีมาทุกคนผีมา ตายแล้ว